ข้าวผัดแหนมของเราก็จะมีแหนม อันนี้พริกซอย หัวหอมซอย ต้นหอมซอย ข้าวสวย ไข่ไก่สองฟอง พริกซอย ไฟจานพร้อมเสิร์ฟเลย ใส่จาน สีสันก็ประมาณนี้ โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยเพื่อความสวยงาม เรียบร้อยครับ ข้าวผัดแหนม
สีธรรมชาติ ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำ อร่อย